ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ากินแซนด์วิชแปลว่าอะไร ฝันว่ากินแซนด์วิชเนี่ยให้ระวังจะมีปัญหาทะเลาะวิวาทกับคนรู้จัก ฝันว่ากินแซนด์วิชเนี่ยนะคะ ให้ระวังคุณจะถูกเพื่อนเพื่อนลุมนินทาว่าร้าย ฝันว่ากินแซนด์วิชเนี่ยบ่งบอกว่าช่วงเนี้ยคุณกำลังเผชิญกับเหตุการณ์ที่น่าเบื่อหน่าย ท่านกำลังเผชิญกับเหตุการณ์ที่น่ากลัว จะมีคนที่อยู่ทางไกลเดินทางมาเยี่ยม ช่วงนี้ให้คุณน่ะเก็บเงินมากๆ คู่แข่งเนี่ยจะประหลาดใจ เนื่องจากท่านน่ะจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ท่านจะพบความสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ให้ท่านเก็บตัวอ่านหนังสือจะดีกว่า ฝันว่ากินแซนด์วิชเนี่ยบางทีมีดวงอาจจะได้ซื้อรถคันใหม่ ซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ เลขนำโชค 3 5 9 3 5 9 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาค่ะ